วุ้นแฟนซีสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำวุ้นช้อนแฟนซีกันนะคะ นี่เป็นพิมพ์ซิลิโคนรูปช้อน ช้อนเนี่ยก็จะมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่หกช่องนะคะ เราก็จะใช้อยู่ช่องละสีเลย ตามนี้เลย ซึ่งเราก็จะใช้วุ้นน้ำใสนะคะทำวันนี้เราอยากได้แบบช้อนที่มันแฟนซีใสๆสวยๆเนาะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เราก็เตรียมหม้อมาแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปห้าร้อยมิลค่ะ ผงวุ้น น้ำเปล่าห้าร้อยมิลใส่ผงวุ้นอยู่หนึ่งช้อนชา คนให้ผงวุ้นละลายเข้ากับน้ำเปล่า น้ำตาลทรายเราจะใช้อยู่แปดสิบกรัมเนาะ นี่เราก็คนไปพร้อมๆกันเลย เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ประมาณสิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมานำไปตั้งไฟค่ะ หลังจากที่เราพักผงวุ้นไว้ประมาณสิบนาทีแล้ว เราก็นำมาตั้งไฟเลยค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นเนี่ยจะละลายหมด หลังจากที่เราต้มผงวุ้นจนละลายหมดแล้วเนี่ย จะไม่มีเม็ดวุ้นเนี่ยติดอยู่ที่ช้อนเลย ตอนระหว่างระหว่างที่เราคนเนี่ยเราก็เอาช้อนเนี่ยเกลี่ยเกลี่ยข้างๆขอบๆแบบนี้ลงด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ต้มจนผงวุ้นละลายหมดแล้ว เราก็ปิดเตาได้เลย เราก็จะพักไว้พอให้น้ำวุ้นเนี่ยอุ่นๆนะคะ เราถึงจะไปหล่อลงแม่พิมพ์นะคะ นี่ค่ะ นี่ก็เป็นวุ้นน้ำใสที่เราต้มไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เอาวุ้นน้ำใสเนี่ยมาหยอด ลงในหลุมรูปช้อนของเราเลย เสร็จแล้วเราก็มาเริ่มลงสีกัน นี่ ช้อนใบแรกเราจะทำสีม่วง หยดสีม่วงลงไปเสร็จแล้วเราก็ค่อยๆคนนะคะ นี่คนแล้วก็ลากลงมาให้สีเนี่ยทั่วถึง เรียบร้อยแล้วสำหรับช้อนใบแรก ต่อไป สีเขียว ต่อไปเราก็มาเริ่มช้อนใบที่สามเป็นสีชมพู อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วก็จะพักไว้ให้วุ้นช้อนแฟนซีของเราเนี่ยเซ็ตตัวก่อน เสร็จแล้วเราก็จะนำเข้าตู้เย็นนะคะ หลังจากที่วุ้นช้อนของเราเนี่ยเซ็ตตัวเรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาแช่ตู้เย็นนะคะ ประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ นี่ค่ะ วุ้นช้อนแฟนซีของเรา เรามาแกะกันเลย นำออกมาจากตู้เย็นเนี่ย เย็นเจี๊ยบเลย ว้าว นี่ค่ะ วุ้นช้อนสีม่วง นี่ เดี๋ยวเราจะลองเอาวางเรียงกันดู ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่สีเขียวค่ะ สีเขียว นี่ ต่อไปสีอะไรเนี่ย สีชมพู พิมพ์ซิลิโคน แกะง่ายมากเลย นี่ สีชมพู ต่อไป สีเหลือง สวยมากเลย เป็นช้อนแฟนซีแบบใสๆสวย สีฟ้าค่ะ นี่ใสกิ๊กเลย ปึ๊บปึ๊บ อ้าว ชิ้นสุดท้าย สีแดง นี่ สวยงามมากเลย เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่องนี้ และกดรูปกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆจากวุ้นแฟนซีด้วยนะคะ